ค่าย วาย จี มาอัปเดตลิซ่านะครับจนเหล่า Blink เนี่ยตกใจ จนได้มีการแซวจากเหล่า Blink นะครับว่าค่าย วาย จี เนี่ยเป็นแอดมินหรือเปล่า สวัสดีครับทุกคนก็เรียกได้ว่ายังปังอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับลิซ่าที่ตอนนี้นะครับเพลงโซโล่เพลงแรกของเธอเนี่ยหรือก็คือเพลง Lalisa นั่นแหละนะครับก็ได้ทำการทะลุยอดวิว สามร้อย ล้านผู้รับชมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นนะครับก็ทำให้ตัวลิซ่าเนี่ยสร้างสถิติใหม่ก็คือ ในโซโล่ของเธอนั้นนะครับใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบสอง วันเพียงเท่านั้น ตัวของลิซ่านั้นนะครับก็สามารถทะลุ สามร้อย ล้านวิวได้ อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีแล้วก็ค่อนข้างไวมากๆเลย สถิติของเพลง Lalisa นะครับก็ตามมาติดๆกับเพลง Kill This Love ที่ตัวเพลง Kill This Love เนี่ยนะครับใช้เวลาไป สามสิบสอง วัน ในการทำยอดวิวนะครับถึง สามร้อย ล้านวิว ซึ่งในส่วนของ Kill This Love นะครับก็ตาม How You Like That มา ก็เพลง How You Like That เนี่ยนะครับใช้เวลาถึง สามร้อย ล้านวิว โดยใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด วันเพียงเท่านั้น ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ตามเนี่ย ตัวเพลง Lalisa นั้นนะครับก็ยังคงเป็นเพลงที่ยอดวิวดีมากๆสำหรับที่ตัวศิลปินนะครับทำการโซโล่เหล่า Blink นะครับก็บอกว่าโปสเตอร์ของ วาย จี ในครั้งนี้เนี่ยก็สวยค่อนข้างใช้ได้เลย ก็หวังว่าโปสเตอร์ในครั้งต่อๆไปนะครับก็จะยังคงสวยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับต่อมานะครับถ้าพูดถึงการ support กันในค่าย วาย จี เนี่ยหรือก็คือพี่น้องตึกดำนะครับในครั้งนี้ก็ได้มีรุ่นน้องของวง Blackpink นะครับในค่าย วาย จี เนี่ยได้ทำการเต้นเพลง Lalisa นะครับของ Lisa นั่นก็คือสองคนนี้นะครับซึ่งเขาทั้งสองคนเนี่ยเป็นสมาชิกของวง Treasure ที่อยู่ในค่าย วาย จี นะครับซึ่งเป็นรุ่นน้องของวง Blackpink และการออกมาเต้นในครั้งล่าสุดนี้นะครับก็อยู่ในคลิปล่าสุดของวง Treasure บางคนเนี่ยก็น่าจะรู้มาบ้างแล้วนะครับว่าวง Treasure เนี่ยค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับในการฟังเพลง Blackpink ก็เลยไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับที่พวกเขาเนี่ยออกมาเต้นเพลงดังสุดฮิตอย่างเพลง Lalisa นะครับ ต่อมานะครับในการที่เมื่อวานเนี่ยตัวลิซ่านั้นได้ไปร้านอาหารไทยที่อยู่ในประเทศเกาหลีนะครับหรือว่าก็คือร้านครับผมล่าสุดเนี่ยนะครับเจ้าของร้านนั้นก็ได้ออกมา แล้วก็ได้ออกมาพูดว่าสวัสดีแฟนๆของลิซ่าก็ได้มีแฟนๆหลายคนเลยนะครับส่งคำถามเข้ามา เจ้าของร้านเลยออกมายืนยันนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยลิซ่ามาจริงๆ แล้วตัวลิซ่านะครับก็ได้มีการถ่ายทำอะไรบางอย่าง แต่ว่าคุณเจ้าของร้านนั้นนะครับไม่สามารถบอกได้ แต่ว่าแค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับในด้านล่างเนี่ยเจ้าของร้านนั้นเขาได้บอกว่าตัวลิซ่านะครับมาร้านนี้ค่อนข้างบ่อย ทางร้านนะครับเลยสามารถบอกเมนูโปรดของลิซ่าได้ เมนูที่ลิซ่าชอบนะครับก็มีข้าวมันไก่ ข้าวผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว คอหมูย่างนะครับ ผัดขี้เมา เล้งแซบ และสุดท้ายเลยนะครับก็คือ Thai milk tea เป็นเมนูนะครับที่ลิซ่าเนี่ยชอบมาสั่งร้านนี้บ่อยๆ ก็เรียกได้ว่าลิซ่านะครับไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ยังคิดถึงอาหารไทย และเธอนั้นนะครับก็ยังคงกล่าวถึงอาหารไทยอยู่เสมอๆ มาที่ Rosé ในวันนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเธอนั้นได้มาทำการขิงอัลบั้มของลิซ่านะครับก็เป็นอัลบั้มที่ลิซ่านะครับเซ็นให้ Rosé และลิซ่านั้นนะครับก็ได้เขียนว่าถึงแชงงี้อยู่กับฉันเนี่ยถึงเช้าเลยนะ ก็บอกให้ Rosé นะครับอยู่กับเธอนั้นถึงเช้าแล้วก็ขอบคุณ ลงท้ายด้วยคำว่าฉันรักเธอนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยวง Blackpink นั้นได้มีภาพรวมปล่อยออกมา ก็ถือว่าเป็นลุคที่ทุกคนนะครับดูสวยงามแล้วก็เรียบร้อยกันมากๆเลย พอเห็นภาพนี้แล้วเนี่ย Blink แต่ละคนนะครับก็ได้แต่ถามว่าเพลงใหม่ของวงในปีนี้นะครับหายไปไหนทำไมเนี่ยมันช่างเงียบซะเหลือเกินนะครับสำหรับงานวงในปีนี้ แฟนอินเตอร์คนหนึงนะครับก็ได้บอกว่าเป็นปีที่พวกเราเนี่ยนับได้เลย ว่าพวกเธอนั้นนะครับมาอัปเดตพร้อมๆกันกี่ครั้ง และเขาก็ได้ลุ้นด้วยนะครับว่าในคริสต์มาสปีนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยจะได้เซอร์ไพรส์อะไรจากวง Blackpink หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์รวมกันทั้ง สี่ คนนะครับหรือว่าอะไรต่างๆ ก็ขออะไรก็ได้นะครับในตอนนี้